อ้าววันนี้มาสวนพ่อลูนสวนติดแต่งกิ่ง 100%
ครับ
วันนี้มาติดตามสวนที่แต่งกิ่ง 100% ครับ
เขาก็จะล้างใบหมดอ่ะ
เขาแล้วล่างใบมดเลยเนาะที่เขาหันนี่นะครับเดี๋ยวนี้ออกมดใบใหม่นะครับดูนะครับ
ครับ ครับ
ใบใหม่สวยงามมาก ใบใหม่นี่ ใบใหญ่ครับ นี่เดี๋ยวเราไปพอโซนครับโซนตีเขาถ่ายเขาแล้วเนาะ โอ้ใบสวยพอ
นั่นเนาะ มันจากที่มันมีใบ
ครับ
จากมันมีใบแล้วก็มา
นี่ ใบสวยครับ ใบสมบูรณ์เนาะอันนี้จะเห็นภาพเนาะภาพเดิมจะควบคู่กันไปตัว จะเป็นโซนที่ ร้อนใบหมดเลยนะครับ
ล้างใบ
หลังจากที่เก็บหน่วยไปแล้วได้สตางค์ไปแล้วต่อใดก็พอ
250,000
250,000นะครับ วันนี้มาดู หลังเก็บเกี่ยว พอลุ้นทำอย่างของครับต้นลำไยมูนี่อ๋อ
ใส่ปุ๋ยปลดล็อกก่อนเลยแล้วก็แต่งกิ่งลงมาทับ
แต่งกิ่ งตามสูตรที่อาจารย์มณชัยเพิ่นได้บอกไว้เนาะ
ครับ
อันนี้เขาร้อนใบ
ผ่อนใบแล้วก็เดี๋ยวก็สั่งปุ๋ยมาสูตรหนึ่ง
ส่วนหนึ่งมาบำรุง
กับ 2577ก็
สั่งเรียบร้อยแล้วครับ
พ่น ใช่ครับ
โล่งเลยนะครับ การแต่งกิ่งร้อนใบนะครับอย่างอี้เนี่ย3 ปีทำเตื้อนะครับ สำหรับ เกษตรกรไหนตีทำต้นทุนอย่างไรของครับ
โอ้ อัดจ้างหมูนี่ต้น กันแต่งกิ่ง
สูง เท่าใดหมดไป
ต้นละหมดไป 4,800
4,800ช่วงนี้กี่วันนะปอแต่งกิ่ง
แต่งได้7 วัน
7 วันเนาะอันนี้คุมเองเลย
ดูเลย
คุมการแต่งกิ่งเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาติดตามพอนะครับว่า หลังจากที่ พอรูนเปิ่นได้แต่งกิ่งอีแล้วใส่ปลดล็อกใส่อย่างไปแล้ว
ฮะเราจะ
เขาจะติดตามการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นจะไดนะครับ วันนี้วันที่ 28
28 28 สิงหา
สิงหาคมครับนี่ ตอนแรกก็เดินมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตอนแรกมาตอนแดดเนาะตอนนี้เขามาตอนแรง นี่ครับ ใบสมบูรณ์มาก ใบพร้อมมากนะครับต้นมันจะพร้อมขนาดนี้เลยนะครับเวลาเรา
จากที่บะหมี่ใบเลย
จากที่
ล้างใบแต่งกิ่งล้างใบ
ล่างใบ นี่คือส่วนที่ล้างใบเรียบร้อย
ส่วนนี้เป็นกิ่งใหม่หมดเลย
กิ่งใหม่และใบใหม่เนาะ
ครับ
คืออู้ง่ายๆบัดเดี๋ยวนี้พอยังลำไยหนุ่มนะครับ
<laughs> แม่น
ลำไยหนุ่มครับ
ลำไยหนุ่ม จากที่กิ่งมันจนกันนี่ เกิดแต่งไปแล้วนี่ หนุ่มมันลงไม่แบบเกิงวะน่ะ
ครับ
อายุ 50นี่เหลืออยู่25 แต่
เจ้าที่ <laughs> แม่นครับเอามาดูความสมบูรณ์ของใบหน่อย คืออันนี้จะทำการเป็นห้องว่าทำ จะทำอย่างก็มันก็ได้มันตึงออก สไตล์นี่ นะครับเพราะว่าทำต้นมาดี ประเดี๋ยวนี้ใส่ยาปุ๋ยไปกี่รอบปอ
ยอดปุ๋ยไป2 รอบ
สองรอบ ฟาด
ฟาดนี่พ่นเรื่อยๆเลย
ทุกๆกี่วัน
ทุก10 วัน
10 วันพ่นโอ
10 วันพ่นเลยตั้งแต่ออกใบมาน้อยเดียวนั่น
้
ก็พ่นไว้เลยพ่นให้มันแตกตา
ถ้าหั่นใบกี้งี้มาพ่นละดูครับสังเกตใบครับ
ครับ มาดูเป็นตัวเล็กตรงนี้
ใบมันมีความมันนะครับส่วนตัวอย่าง นะครับส่วนตัวอย่างของ การทำสูตรอาจารย์มณชัยนะครับตั้งแต่การแต่งกิ่งเลยนะครับส่วนนี้ส่วนพ่อลูน นะครับก็เป็นตี
อยู่ที่5แล้ว
สุดยอดเนาะ
สุดยอด
ก็คือเรามาหั่นใบนี่เราโอเคละนะครับสุดยอดพ่อลูนทำตามเป๊ะเลยนะครับฟังวิทยุเนาะ
ฟังพิยุ
ฟังวิทยุตลอดเลยทำได้ตรงนะครับทำได้ตรงตามสูตรอาจารย์เลยนะครับบอกขาดตกบกพร่องเลยนะครับส่วนพ่อลูนนี่นะครับแล้วก็ทำให้ได้ผลผลิตทุกปี
ครับ ปีแล้วได้2
แล้วก็ปลูก กล้วยเสริมตัวเนาะ
หมูกล้วยเสื่อม
ปลูกกล้วยเสริมนะครับ
ตอนนี้ต้นลำไย
เป้าตัวนะครับ
เป้า
เป้าตัว
ผลพลอยได้ว่ามีแรงเลย
โอ้สุดยอดได้เก็บกินตลอด
หน่วยเต็มก็ฟาดฉีดตัว
ฮะฉีดตัวกันครับ
ฉีดครับได้หมดอ่ะ
ฉีดแล้วมันเป็นได้มันเป้าเขา มันเป็นจะได้ของเวลาฉีดเป้า
ลูกดก บ่มีแรงเลย
ปอฉีดจังได้เป้าเนี่ย
ก็พ่นไปแล้วกะพ่นตึงแต่อันน่ะพ่นตึงลำไยตึง
อ๋อพ่นลำไย พ่นลำไยแล้วก็
พืชผักในนี่ก็พ่นไปตัว
พอขะแนงมันเถอะครับอ๋อ
นี่ขนาดแรงอ่ะนะ
ผม อันนี้
เดี๋ยวไม่ได้ลงทุนเรามีคนพ่นยาละ
ก็คือประเดี๋ยวนี้พอขะแนงมันนะครับ
จ้างทุกอย่าง
คือมันออกเหี่ย
กูคะแนน
กูขะแนงนะครับ นักเลยเนาะ
ครับ
ปอกเอาไปขายกาดเนาะ
ขายทั้งวัน
ไผมาขึ้นนี่
เกาะ
ปอกะไม่ใช่กะก็เอา
เกาะเกาะขอเกาะ
แล้วกล้วยเหรอ
ใจขอ พ่นหมดละ
<laughs>
กล้วยก็พ่น
พ่นจะได้พ่นใบมันนี่กะ
ถึงใบนะกะพ่นใบมันนะ
300 ซีซีเนาะ
ครับ
พ่น